ฉลาดมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราถึงยิ่งโง่ลงเท่านั้น ซึ่งมันน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเวลาคนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ตอนแรกๆ เราอยู่แบบชั้นอนุบาลเงี้ยเราก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคล่อง
อ่า อ่า
ยิ่งเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆอ่า
ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ทำไมการเก่งขึ้นอ่ะเออทำให้เราโง่ลงได้
แล้วแล้วมันโง่ลงเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ
<laughs> มีพี่ดูลอง
หรือหรือเราเริ่มทำโดยไม่คิด
อ่าเป็นไปได้ครับตรงนั้นแหละครับ
หรือเราเริ่มทำโดยไม่คิด
เป็นกุญแจสำคัญเลยว่า เออ แล้วจริงๆ ความคิดเนี่ยมันมีผลยังไงกับการที่เราจะเลือกทำต่อไป
อ่า
นะวันนี้เนี่ยหยิบเอาเนื้อหานะครับ ส่วนหนึ่งในหนังสือของ Think Again ของอดัมแกรนต์เนี่ยมาชวนคุยครับพี่ดู
ครับครับ
เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพยายามจะชวนเราคิดว่าทำไมมนุษย์เราเนี่ยไม่ Think Again คือคิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
เราทำอะไรไปโดยอัตโนมัติเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ผมว่ามันมี
ผมเห็นประโยชน์เลยนะตอนนี้
อืมครับ
ผมเห็นประโยชน์เลยนะ
ยังไงครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเราเชื่อในคำพูดอันแรกตั้งต้นที่ที่เอ๋บอกมาว่า
ครับ
เฮ้ยบางคนฉลาดขึ้นแต่จริงๆแล้วทำอะไรบางอย่างโง่ลงอ่ะ
อืม
คุณคิดว่าคนฉลาดขึ้นเขาจะอยู่ส่วนไหนของสังคม
นะ
เขาก็ต้องเป็นระดับผู้บริหาร
ใช่
ซึ่งถ้าเขาโง่ลงเนี่ยผลกระทบของเขาจะมีต่อผู้บริวารและผู้ผู้อยู่ใต้การปกครองเลยนะ
โอ้โห ใช่เลยครับใช่ฮะแล้วเราก็จะ
ถูกไหมถูกไหม คนคนเหล่านั้นคือคนที่ถีบตัวเองขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้วไง
ใช่ครับเพราะเขาก็อยู่ในระดับที่ทุกคนยอมรับและความคิดเขา
อ่า ใช่แล้วเวลาเขาบอกว่าเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามทุกคนก็ต้องเออจริงครับพี่หนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสาม
ทีนี้ถ้าเขาไม่ เออ อันนั้นซึ่งอันนั้นอันตรายมาก คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างอันหนึ่งที่เป็นตัวอย่างจริงเลยนะฮะ
อ่า ฮะ
ด้วยเหตุการณ์ที่มันมีไฟไหม้ป่าเนี่ยเกิดขึ้นที่รัฐมอนแทนาที่อเมริกานะครับ
อืม
แล้วก็ ไฟไหม้เนี่ยมันลุกลามอย่างรวดเร็วมาก ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกส่งเข้าไปเพื่อที่จะช่วยดับเพลิงเนี่ยจำนวน
ครับ
สิบห้า คนด้วยกัน ทีนี้พอหย่อนตัวเองลงไปที่จุดเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยป่ามันก็ใหญ่มาก ไฟมันก็ลามอย่างรวดเร็วมากๆครับ แล้วพอป่าที่มันอยู่ในอยู่ในระดับที่แบบมันแห้งมากเนี่ย
อืมอืม
มันไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย
คุณอยู่ท่ามกลางเชื้อไฟ
ใช่ใช่เลยฮะแล้วลองคิดดูว่า
อ่า
สิบห้า คนเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ที่วิ่งหนีไป กับเจ้าหน้าที่ที่ยืนรอดูหัวหน้าว่าหัวหน้าจะเอายังไง
อืม
ปรากฏว่าหัวหน้าทีมเนี่ยตัดสินใจทำในสิ่งที่ทุกคนงงว่าทำทำไม คือแล้ว
คือ
พี่ดูคิดดูนะครับว่าไฟกำลังลามมาหาตัวพวกเรา แล้วหัวหน้าเนี่ยจุดไม้ขีดไฟขึ้นมา แล้วต่อลงไปโยนลงไปฮะในหญ้าแห้ง เพื่อให้มันติดไฟขึ้นมาอีก เขาก็เลยงงกันว่าเฮ้ยทำทำไม แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าในในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาต้องคิดใหม่ละ
อ่า ครับ อืม
มันไม่สามารถคิดแบบเดิมได้ว่าใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเนี่ยจัดการกับไฟที่มันวิ่งมาหาเรา
อืมอืม อืม ครับ
ก็ตัดสินใจทำแบบนั้นครับ แล้วก็ทรุดตัวลงไปกับพื้นนอนแนบพื้น
ผมรู้
ทำไมครับ
เพราะผมเคยดูสารคดี <laughs> อันนี้ผมเดานะ
<laughs> ครับผม
หน่วยหน่วยดับเพลิงมีหน้าที่หนึ่งคือการวางเพลิงด้วย
อืมครับผม
คือไฟมันอยู่ตรงนู้น
นะ
เรามาวางเพลิงตรงนี้ให้มันหมดลาบหมดก่อนพอไฟมันมามันไม่มีของกิน
ใช่เลย
มันก็ข้ามมาไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเฮี้ยนแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งปรากฏว่า
รอดไหม
รอดครับ
โอ้
คนที่ตัดสินใจปักหลัก ซึ่งก็คือหัวหน้าทีมเนี่ย แล้วก็จุดไฟเพื่อที่จะเนี่ยให้มันทำลายเชื้อเพลิงครับ
อืม
มีคนรอดมาเนี่ยเพียงแค่สามคนเท่านั้น คนที่วิ่งหนีไปสิบสองคนเสียชีวิตฮะ
ตายตายสิบสอง โอ้
ไอ้เจ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยอดัมแกรนท์เขาก็ยกขึ้นมาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างน่าคิดครับอย่างแรกก็คือว่าการตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การตัดสินใจทั่วไป
อืม อืม
แล้วก็มันไม่ใช่สัญชาตญาณมนุษย์ด้วยนะฮะเพราะว่าเราจะต้องวิ่งหนีอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นอุปสรรคเลยที่ทำให้คนที่หนีไปเนี่ยไม่รอดครับก็คือว่าบรรดานักดับเพลิงเนี่ยฮะเขาจะถูกเทรนมาว่าอุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมดของเขาเนี่ย
ครับ
ห้ามทิ้งแล้วก็บอกว่าการที่วิ่งไปแล้วต้องแบกอุปกรณ์ไปด้วยเนี่ยมันทำให้สุดท้ายไม่รอด
ก็แปลว่าเราต้องไต่ตองอย่าทำแบบเคยชินหรือตามกติกาเดิมเพราะว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมก็ต้องแก้กติกา
ใช่ ใช่ครับ
แต่มนุษย์ที่คิดว่าถูกฝึกมาจนอะไรก็จะทำออโต้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับยิ่งชำนาญมากเท่าไหร่มันยิ่งไม่คิดใหม่ฮะแล้วผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันตีความเชิงสัญลักษณ์ได้อีกนะฮะว่าสมมุติเราคิดว่าผมเคยทำงานโฆษณาใช่ไหมครับพี่ๆเขาเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่ดูน้องอินเรื่องนี้แน่นอน
อ่า
ว่ากล้องมันก็ต้องใช้แบบโหกล้องใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะครับ
ต้องฟิล์ม
ใช่ครับกล้องฟิล์มช่างภาพบางคนเขาบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องถ่ายฟิล์มพอมันเป็นดิจิตอลเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอยากถ่ายผมว่ามันก็เหมือนกันก็คือคนยิ่งชำนาญเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งติดกับอุปกรณ์เนี่ย
อ่า อ่า
มากเท่านั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่า
ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนเรามันยึดติดกับอะไรบ้าง ก็มีสามอย่างด้วยกันที่อดัมแกรนต์เนี่ยเขาบอกนะฮะอันที่หนึ่งก็คือว่าติดกับความเชื่อ
อืม
คือคนเราเนี่ยถ้ามันมีความเชื่ออะไรชัดเจนเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนแล้วยิ่งตอกย้ำตัวเองมากขึ้นเท่านั้นสองก็คือว่าติดกับสัญชาตญาณของตัวเองสัญชาตญาณที่ถูกฝึกมานะฮะ
อืม อืม
เช่นถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถูกฝึกมาแบบไหนก็จะใช้แบบนั้น
อืม
แล้วก็สามก็คือว่านิสัย
อืม
นิสัยนี่ยิ่งหนักเลยเพราะว่าถ้าเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วเราจะไม่ตั้งคำถามเลยครับว่า
เราจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมันมันทำจนเคยชินเป็นนิสัยแล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วถ้าทั้งสามอย่างนี้มามัดรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่คิดใหม่
อ่า
เราจะทำไปโดยที่คิดว่าฉันเคยทำมามันก็ดีนี่หว่าฉันเคยทำมามันก็สำเร็จแล้วนี่หว่า
อ่า
แล้วก็เหมือนที่พี่ดูบอกเลยครับเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรากลายไปเป็นผู้ใหญ่กลายไปเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าคนเนี่ย
ทำแบบที่เคยทำไว้อ่า
เรายิ่งไม่ถาม ใช่เพราะยากมากที่คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจะยกมือขึ้นมาแล้วบอกว่าผมว่ามันไม่น่าทำแบบนั้นนะเราต้องไม่ลืมว่าที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นก็คือว่ายิ่งเราเก่งมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งโง่ลงเท่านั้นยิ่งเราเถียงคนเก่งมากขึ้นเท่าไหร่
เฮ้ยดีว่ะ
หรือว่ายิ่งเราชำนาญในอะไรมากขึ้นเท่าไหร่เราก็อาจจะยิ่งมีโอกาสโง่ลงมากขึ้นเท่านั้นด้วย
เรายิ่งโง่ลง